อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับ Hand lift hand pallet manual lift ไอเค ตะเข้ เพื่อนๆเรียกว่าอะไร ภาษากฎหมายเขาเรียกว่ารถยกนะครับ นะ รถยกชนิดที่ไม่มีต้นกำลัง รถยกที่ใช้แรงคนในการขับเคลื่อน กฎหมายบอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถยกหรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับรถยกประเภทที่ต้อง ใช้แรงคนในการเคลื่อนย้าย ขณะที่ยกสิ่งของหรือรถยกประเภทที่ไม่มีต้นกำลังในการขับเคลื่อน หรือรถยกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ก็คือตัวนี้นะครับนะเป็นรถยกที่ไม่ได้มีต้นกำลังนะใช้แรงคนในการขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนโดยโยกมันขึ้นลงนะให้มันลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงโดยใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับนะไม่มีต้นกำลังไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำมันไม่มีเครื่องกลอะไรไปจ่ายมันนะอันนี้เป็นรถยก ตามกฎหมายเหมือนกันแต่เป็นรถยกที่ ไม่ใช้ต้นกำลังในการขับเคลื่อนใช้แรงคนในการขับเคลื่อนนี่กฎหมายบอกไว้ว่าไง กฎหมายบอกว่าถ้าจะใช้รถยกลักษณะนี้นะครับต้องให้ลูกจ้างเข้ารับการฝึกอบรมตามข้อบังคับและขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยรวมทั้งตามรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานที่ผู้ผลิตกำหนดนะนั่นหมายความว่ารถยกประเภทนี้ ต้องอบรมให้ลูกจ้างด้วย นะครับนะต้องอบรมขั้นตอนวิธีการทำงานที่ปลอดภัยนะครับตามคุณลักษณะที่ผู้ผลิตกำหนดนะเวลาเราไปซื้อมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีคู่มือที่ผู้ผลิตเขากำหนดเนาะมีคู่มือมาให้นะครับเราก็เอาคู่มือตัวนั้นมาทำเป็น work in เป็น WI เป็นขั้นตอนทำงานที่ปลอดภัยหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับนะภาษากฎหมายเขาจะเรียกว่าอบรมตามขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยนะครับตามคู่มือที่ผู้ผลิต กำหนด เนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับไอ้เคเนี่ยนะตามกฎหมายมันคือรถยกนะครับ นะแต่เป็นรถยกที่ไม่ได้มีต้นกำลังนะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนมันต้องอบรมเหมือนกันอบรมยังไงไม่ได้บอกนะครับอบรมโดยใครก็ไม่ได้บอกนะครับทำ OJT ก็ได้นะโดยคนที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะ นะในการใช้นะโดยหัวหน้างานก็ได้โดยหัวหน้างานที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการใช้ไอ้รถยกประเภทนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับหัวหน้างานเอาความรู้ความเข้าใจมาจากไหนก็เอามาจากคู่มือผู้ผลิตนั่นแหละนะครับจากประสบการณ์ด้วยจาก skill ที่ใช้มันมาก่อนด้วย นะเพราะฉะนั้น กฎหมายข้อนี้นะไม่ได้บอกว่าต้องไปอบรม12 ชั่วโมงนะ <laughs> ไม่เหมือนรถยกที่มีต้นกำลังเนาะรถยกที่มีต้นกำลังเช่นอะไรอะ counterbalance stacker reach truck อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้มีต้นกำลังต้องอบรม12 ชั่วโมงตามกฎหมายใหม่นะตามกฎหมายโฟล์คลิฟต์ใหม่นะครับแต่ว่ารถยกประเภทนี้ประเภท manual lift เนี่ยอันนี้ก็ ทำ OJT ทำ OJT ง่ายๆนะครับทำคู่มือง่ายๆทำ Work in ง่ายๆนะครับขึ้นมา on the job training กัน ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อบรมก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายบอกให้อบรมเนาะชัดเจนกฎหมายฉบับไหนกฎกระทรวงเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี 2564 นะครับไป search ดูได้เนาะในหมวดของรถยกนะครับจะระบุเรื่องของตัวนี้ด้วยนะครับภาษาเราเรียกอะไรไอเคใช่ไหมไอเค hand lift hand pallet อะไรก็ว่ากันไปนะครับภาษากฎหมายเขาเรียกว่ารถยกประเภทที่ใช้แรงคนนะรถยกประเภทที่ไม่มีต้นกำลังในการขับเคลื่อน